สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาดูดวงให้เพื่อนๆกันนะ ใน เดือนเมษายน 2564 นี้นะคะ การงาน การเงิน ความรักของทั้งคนโสดและคนมีคู่ชาวราศีกุมจะเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 20 มกราคมจนถึง 18 กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดู พลังงานของคุณนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานกันนะ วันนี้จะใช้ไพ่ ชุด Golden Wheel นะคะ ในการพยากรณ์ เดี๋ยวขอ7ใบนะคะ ให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมในเรื่องของการเงินการงาน ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ 2564 จะเป็นอย่างไร มาค่ะ ใบแรกนะคะ โอ้โห The Tower นะคะ ใบที่2 Four of Cups ค่ะ Seven of Cups ค่ะ Two of Cups The Devil นะคะ Queen of Wheels ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วย Nine of Wands นะคะ พลังงานตอนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นอะไรที่ อยู่ดีๆก็มีเรื่องให้ผิดหวังเนาะ เสียใจเนาะ มีเรื่องที่ คาดหวังรอคอยแล้วก็เป็นไป แบบพลิกล็อกอะไรแบบนี้นะคะ แบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณตอนนี้มีความแบบเบื่อหน่ายในชีวิตเลยนะคะ ไม่อยากจะลุกขึ้นมาทำอะไรเลยนะคะแล้วก็ในภาพในหัวเนี่ย จากที่เคยมีแพลนเอาไว้ ว่าจะทำนั่นนู่นนี่ก็เลยค่อนข้างที่จะคลุมเครือเลยนะ ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดฟุ้งซ่านนะคะ ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีนะคะ แต่ด้วยความที่นะคะ คนรักนะ คนรอบข้างนะคะ ให้การสนับสนุนค่อนข้างดีนะคะ มี ดูแลในเรื่องของจิตใจของคุณนะคะ แบบดีมากเลยทีเดียวนะคะ มีการ support ในเรื่องของจิตใจกำลังใจดีมากๆเลยนะคะ ดูแล้วนะคะ ยังอยู่ในอารมณ์ที่มัน ยังมีอารมณ์แปรปรวนง่ายนะคะ แบบว่า เรียกว่าเป็นอาการไบโพล่ากันเลยทีเดียวนะคะสองบุคลิกเนาะ อารมณ์แปรปรวนนะคะ ถ้าในเรื่องของคนที่ทำในเรื่องของ ธุรกิจการงานที่ค่อนข้างจะเทาๆหน่อยนะคะก็อาจจะไปได้ดีนะคะในช่วงเดือนเมษายนนะคะ เพราะว่าก็ยังมีเรื่องของ Queen of Wheels นะคะยังเห็นตัวเงินอยู่นะเพียงแต่ว่ามันเหนื่อยแล้วก็มันค่อนข้างที่จะท้อนะคะไม่รู้ว่าจะแบบ ถ้าลงมือทำต่อไปแล้วเนี่ยมันจะเหนื่อยเปล่าไหมอะไรแบบนี้นะคะค่อนข้างกังวลเนาะบทสรุปของคุณนะคะ ก็จริงๆแล้วนะคะการแก้ปัญหาเนี่ยเตยอยากจะแนะนำให้เลิกยึดติดกับอารมณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะเบื่อเบื่อเซ็งๆเนาะให้ หาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะคะเพื่อที่จะลุกขึ้นมานะคะมีกำลังกายกำลังใจในการต่อสู้นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ใช่คนที่จะแบบว่า สิ้นไร้ไม้ตอกซะทีเดียวนะคะเพราะว่าจริงๆในหัวคุณก็ยังมีแผนการในการที่จะทำงานทำธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะในเมื่อถ้าผิดหวังสักเรื่องนึงเนี่ยก็อาจจะมีช้อยมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะคะในเรื่องของการเงินการงานก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะอะไรที่มันไม่ดีไม่ใช่ก็ตัดมันไปซะนะคะแล้วก็มุ่งหน้าทำในสิ่งที่มันยัง มีผลดีกับคุณในอนาคตนะคะเพราะยังไงอ่ะ ยังมีการ support ของคนที่คนรักอยู่ค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ ลอง ทำบุญทำทานนะคะกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างนี้บ้างก็ได้นะคะไหว้ราหูอะไรต่างๆนะคะก็จะทำให้จิตใจของคุณเนี่ย จากที่เคยหม่นหมองเนี่ยก็มีความสดใสขึ้นนะคะก็อาจจะมีการ support กันใน เรื่องของการเงินได้มากขึ้นนะคะอาจจะเห็นตัวเงินได้ชัดเจนขึ้นนะคะยังไงอะนะคะก็ยังเห็นตัวเงินอยู่นะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะก็ขอให้มี ใช้สตินะคะแล้วก็ ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อตัวเองนะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยผ่านพ้นช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้นะคะ เป็นยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆชาวกุมภ์ด้วยนะคะในช่วงของเดือนเมษายน 2564 นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในเรื่องของการไม่ใช่ความรักนะคะของคนโสดชาวราศีกุมภ์นะคะในช่วงของเดือนเมษายน 2564 นะคะ ความรักของคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวขอ10ใบนะคะ โอเค คนโสดชาวกุมภ์มาดูกันค่ะ โอ้8ดาบนะคะ Ace of Swords ค่ะ King of Swords นะคะ อุ้ย เจคค่ะ Chariot ค่ะ The Empress ค่ะ Three of Wands Knight of Swords นะคะ Ace of Will Seven of Wands ปิดท้ายด้วย The Magician โอเค โอ้ สิ่งที่ผ่านมานะคะ เหมือนว่า คุณเนี่ยจริงๆอ่ะชีวิตคุณก็ค่อนข้างที่จะอยู่คนเดียวได้อย่างมีความสุขนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะคะ เรื่องการงานการเงินอะไรเนี่ยก็ไม่เคยขาดนะคะ แต่ว่าเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างนะคะที่เข้ามาในชีวิตนะ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะกระทบกระเทือนจิตใจคุณค่อนข้างที่จะทำให้คุณเนี่ยไขว้เขวกันเลยทีเดียวนะคะ อาจจะเป็นคำพูดร้ายๆของใครสักคนหนึ่งนะคะ ของคนที่คนที่คุณคบคุยคุยอะไรอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะคะ มันก็เลยทำให้ใจคุณนะคะ ไม่ค่อยดีในช่วงนี้นะคะ ตัวตนของคุณเนาะ Eight of Swords นะคะ ปัญหาเนี่ยที่มันรุมเร้าอยู่เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นแค่ความคิดของคุณก็ได้นะคะ ที่คิดกังวลไป มากมายไปเองนะคะ นะ อาจจะเป็นแค่คำพูดคำจาของใครสักคนหนึ่งนะคะ เพศชายเนาะที่ไม่ค่อยดีต่อใจนะคะ อุปสรรคปัญหาเพราะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ มีอารมณ์รุนแรงคำพูดรุนแรงนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะหวานไม่เป็นนะคะ มันก็เลยไม่ค่อยดีต่อใจของคุณเท่าไหร่นะคะ ทีเนี้ยคุณก็มีความอยากจะ เดินหน้าต่อไปนะคะ ในสิ่งที่คุณคาดหวังนะ อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของเงินของงานนะคะ ก็ยังพอที่จะประคับประคองตัวเองอยู่ได้เหมือนกัน เพราะว่าด้วยความที่คุณเนี่ยมีความเป็น เลือดนักสู้อยู่นะคะ ประมาณนั้นนะ ในช่วงของอนาคตนะ เดือนเมษายน นี้นะคะ ดูแล้วนะคะ คุณจะได้ transform พลังงานเลยนะ ความรู้สึกที่มันเคยแย่ๆเนี่ยบอกเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะเผชิญปัญหาอะไรอยู่ก็ตามนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ จะมีพลังงานใหม่ๆเกิดขึ้นในตัวในจิตใจของคุณนะคะ จะมีการ transform ของตัวคุณเองค่ะ จากที่เคยแย่ๆนะคะ จากที่เคยจมอยู่กับอดีตนะคะ คิดไม่ออกบอกไม่ถูกเนี่ย จะกลายเป็นว่าอยู่ดีๆ คุณก็ลุกขึ้นมาสู้นะคะ แล้วก็มีความแบบว่าไฟนะคะ กับชีวิตนะคะ การงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความหวังใหม่ๆนะคะ ดูแล้วเนี่ย เรื่องของความรักเนี่ย ยังไม่เห็นนะคะในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะคะ แต่ว่า คุณจะได้รีเซ็ตตัวเองใหม่แล้วก็พลังงานดีๆเนี่ยมันเข้ามาในตัวคุณนะคะมีการลุกฮึดขึ้นมาสู้ชีวิตครั้งใหม่อะไรแบบนี้นะคะไม่ว่าอุปสรรคปัญหาอะไรก็ตามเนี่ยคุณฝ่าฟันไปได้แล้วอยู่ดีๆอ่ะมันเหมือนว่าพอคุณได้ transform energy อ่ะกลายเป็นคุณ คนใหม่เลยอ่ะที่มีแบบพลังงานที่ดีมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การงานการเงินนะคะคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นหยิบจับอะไรทำอะไรคล่องแคล่วแล้วมันกลายเป็นว่าสิ่งนี้มันทำให้คุณน่ะ attract พลังงานดีๆจากคนรอบข้างคุณเลยกลายเป็นคนที่แบบเป็นคนโสดที่มีเสน่ห์ไปโดยปริยายนะคะโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้นะคะแต่ดันฮอตขึ้นมาเลยนะคะด้วยความที่คุณแบบอยู่ดีๆคุณ transform energy กลายเป็นคนที่มั่นอกมั่นใจแล้วก็เป็นคนที่แบบทำงานเก่งอะไรแบบนี้นะคะบทสรุปดีมากเลยนะคะสำหรับคนโสดชาวกุมนะคะในช่วงของเดือนเมษายนนะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะขอให้ สู้นะคะแล้วก็มีกำลังใจให้กับตัวเองเยอะๆไม่ว่าปัจจุบันนี้มันจะ อยู่ในอารมณ์ไหนก็ตามนะคะเพราะว่าเร็วๆนี้นะคะคุณจะลุกขึ้นมาสู้กับมันแล้วผลลัพธ์ดีมากๆเลยนะคะ ไม่แน่นะคะ หลังจากเดือนเมษายนเนี่ยช่วงของเดือนพฤษภาคมเนี่ยฮอตขนาดเนี้ยเตยว่าอาจจะได้สละโสดก็ได้นะ อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาก็ได้เนอะ ไม่แน่ไม่แน่นะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาว ราศีกุมด้วยนะคะคนโสดเนาะ ดูแล้วจะไปโฟกัสในเรื่องของงานของเงินซะมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ความรักของคนมีคู่นะคะคนมีคู่ คนมีคนคุยนะ ในช่วงของเดือนเมษายน 2564 คนมีคู่ ชาวราศีกุม ชาวราศีกุม ขอไพ่คุณ10ใบค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะในช่วงของเดือนเมษา มาค่ะ มาดูกัน ใบแรกนะคะ Four of Wands Two of Swords Nine of Wands King of Wands The Emperor ค่ะ King of Wheels Two of Wands Eight of Swords นะคะ Three of Wands แล้วก็ปิดท้ายด้วย Eight of Wheels สิ่งที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะได้ไป มีการ คบหานะคะ คบหาดูใจพูดคุยกับใคร ที่อยู่ต่างชาติต่างประเทศนะคะ เป็นคน คนละเชื้อชาติกับคุณนะคะ พูดกันคนละภาษาอะไรแบบนี้นะคะ หรืออายุต่างกันมาก พื้นเพอะไรเงี้ยค่อนข้างต่างกันนะคะ มีการศึกษาดูใจกันนะคะ พูดคุยนะ มาพบปะพบเจอกันอะไรแบบนี้นะคะ ดูเป็นพลังงานที่โอเคเหมือนกันนะ สำหรับสิ่งที่ผ่านมาเนาะ ตอนนี้นะคะ ตัวของคุณเนี่ยมีความที่จะ อยากได้ความมั่นคงนะคะ อยากมีความมั่นคง ก่อร่างสร้างครอบครัวในลงหลักปักฐานนะคะ เหมือนอยากจะสร้างบ้าน มีบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับคนที่คุณรักอะไรแบบนี้เนาะ หรือตกลงปรงใจคบหากันอย่างเปิดเผยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าตัวของเขาเองเนี่ย อยู่ในจุดที่ เหมือนเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่จะ โฟกัสในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ เหมือนตัวเขาไปทุ่มเทให้กับงานซะมากกว่านะคะ แล้วก็เหมือนยังให้ความชัดเจนในเรื่องของคำตอบอะไรที่คุณถามไปแบบที่คุณรอคำตอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวเขาเองก็อาจจะยังคิดอะไรไม่ตกก็ได้นะคะ ตัวคุณเองก็เลยยังเป็นสองดาบอยู่อย่างนี้นะคะ ก็เลยยังตัดสินใจ แล้วก็ยังให้คำตอบกับตัวเองไม่ได้ คือเขาเองเขาก็ยังหาคำตอบให้กับตัวเองไม่ได้ ก็เลยมาตอบคุณไม่ได้ มันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงความคลุมเครือนะคะ ในใจนะคะ นะ ดูแล้วเขาน่าจะเป็นมีปัญหาส่วนตัวอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าทำให้ มาพบมาเจอมาพูดมาคุยกันไม่ได้ หรือว่าตอนนี้มันติดอยู่ที่ การที่คุณนะอยู่กันคนละประเทศนะคะ ยังไม่ได้เดินทางมาหากันหรือเปล่าเนาะ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขาเองอ่ะก็เลยยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อดีเนาะกับความสัมพันธ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยทำให้เอฟเฟกต์กันไปหมดเลยเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณทั้งคู่อ่ะก็ยังมีพลังงานดีๆ ยังมีไฟให้กันอยู่นะ ยังมีความรู้สึกที่ค่อนข้างจะตรงกันอยู่นะคะ โอเค ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ 2564 นะคะสำหรับคนมีคู่ราศีกุมนะคะ ดูแล้วนะคะ คุณจะเริ่มแบบตั้งคำถามกับตัวเองแล้วว่า คุณควรจะไปต่อดีไม่ไปต่อดีไหมนะคะ เพราะว่าตัวคุณเนี่ยมีความที่จะแบบว่า มีความ รออ่ะ มีความรอเขารักและรออะค่ะ แล้วก็แต่ว่าคือยังไงก็แล้วแต่คุณก็แบบรอแบบนิ่งๆอะเนาะเหมือนเริ่มที่จะชินแล้วว่ามันรอมานานแล้วอะไรแบบนี้นะคะ เริ่มมีความนิ่งๆแล้ว แต่ถามว่าใจอะยังอยู่กับเขาไหมก็ดูแล้วก็ยังรอเขาอยู่นะคะ ดูแล้วนะคะ น่าจะ ดูแล้วเหมือนว่า เตยไม่แน่ใจว่ามันจะมีการเดินทางเข้ามาพบมาเจอกันหรือเปล่านะคะ เป็น Three of Wands นะคะ หรือว่าตัวคุณเองเนี่ยสุดท้ายแล้วอาจจะเลือกเบนเข็มนะคะ ไปโฟกัสในเรื่องของการงานเลยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่นะคะ เพิ่มอีกหนึ่งใบให้กับ Three of Wands นะคะ ใจอะ รอเขานะคะ ก็เลยไปโฟกัสในเรื่องของงานของเงินนะคะ เพราะในใจลึกๆรู้อยู่นะคะ ยังมี passion ให้กับเขานะคะ แล้วก็มีความรู้สึกอยู่ลึกๆว่าต่างคนต่างยังรู้สึกถึงกันอยู่นะคะ ยังมีสายใยที่ยังเชื่อมต่อหากันอยู่ แล้วมันมีความลุ่มหลงให้แก่กันค่อนข้างหนักด้วยนะคะ ก็เลยมีการที่จะแบบว่าอาจจะมีใครสักคนที่ลงที่มีการเดินทางหากัน ไม่เขามาหาคุณคุณไปหาเขาอะไรแบบนี้นะคะ ดูแล้วน่าจะมีการเดินทางนะคะ หรือว่ามีการ plan นะคะ ก็เลยตอนนี้ ในอนาคตนะคะ บทสรุปก็เลยเหมือนจะไปโฟกัสในเรื่องของการหาเงินนะคะทำงานเพื่อที่จะได้รอวันนั้นนะคะ ที่จะมาถึงได้พบได้เจอกันอะไรประมาณนี้นะคะ ดูแล้วนะคะ น่าจะยังไงอะยังไงซะก็แล้วแต่นะคะยังไม่น่าจะตัดอะไรกันขาดนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะว่าคุณยังมีความหลงไหลให้แก่กันอยู่เลยนะคะ คุณทั้งคู่นั่นแหละนะคะ ยังมีความหลงไหลให้กันอยู่นะคะ เดี๋ยวเตยขอขยาย Eight of Wheels สักหนึ่งใบดีกว่า ยังคิดถึงแล้วก็ผูกพันกันอยู่เลยค่ะเนาะไม่ต้องห่วงนะคะในช่วงของเดือนเมษายน 2564 นะ คนมีคู่ชาวราศีกุมนะ ไม่ว่าปัญหาตอนนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ หรือความคิดภายในใจมันจะค่อนข้างที่จะหนักหน่วงก็เหอะนะคะ ยังไงแนวโน้มนะ ก็ยังดูแล้วยังไปกันได้ต่อนะคะ เพราะว่าใจยังตรงกันอยู่เนาะโอเคนะ ช่วงนี้ก็ไปโฟกัสในเรื่องของเงินของงานไปก่อนนะคะ เบนเข็มไปนิดนึงนะ จะได้ไม่ต้องเป็นทุกข์มากนะคะ โอเคนะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีกุมนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายนก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ทั้งในเรื่องของงานของเงินก็ค่อนข้างหนักหน่วงอยู่เหมือนกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ มีความรักแล้วก็อย่าลืมรักตัวเองนะคะ โฟกัสเรื่องของเงินของงานนะคะ ภาระหน้าที่รับผิดชอบของตัวเองด้วยเนอะ มันจะได้ไม่ทำร้ายตัวเองมากเกินไปนะจ๊ะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ชาวราศีกุมนะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้นะคะ เตยขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าเตยจะขออนุญาตขึ้นค่าครูในส่วนของออนไลน์นะคะ พิมพ์ตอบนะ ในช่วงของเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวเตยจะอัปเดตไว้ให้ใน description นะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ